เฮ้อแกะกล่องชิมขนมคริสต์มาสจากซูเปอร์ที่อังกฤษนะคะเขาดาวกันไปจนถึงวันคริสต์มาสวันนี้วันที่ 7 มาดูกันดีกว่า อันนี้ Oreo White Enrobe. What is enrobe? Enrobe คือแบบเหมือนแบบห่อหุ้มไปด้วย ก็คือนี่เป็นน้อง Oreo ที่ห่อหุ้มไปด้วยใยสีขาว ความ Oreo ปึ้ง ปกติทุกคนกิน Oreo ยังไง นี่ชอบจุ่มนมมาก เฮ้อ หน้าตาน้องเป็นแบบนี้ ก็คือเป็น Oreo ที่เคลือบด้วยน้ำตาล ใช่ก็คือน้อง Oreo เลย มันคือ covered with a white chocolate flavor coating แล้วรสชาติหวานแบบ white chocolate จริงๆด้วย หวานถูกใจไปถูกตัดแน่นอน อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแกะกล่องเป็นเมนูอะไรมาเจอกันจ้า